Did you get ready in the dark or something?
สวัสดีค่ะทุกท่านคะพบกับ Bad Times Stories อีกครั้งนะคะ คลิปนี้เป็นเรื่องราวของ Dixon สแตรนเด็กหนุ่มร่าเริงวัย 15 ปีค่ะ ที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขดี แต่เขาได้ถูกพี่ชายของเขาเข้าไปพบว่าได้แขวนคอตายในห้องนอน หลังจากที่แม่เนี่ยได้เรียกเขาลงมาทานอาหารค่ำและเมื่อไม่เห็น Dixon ลงมา จึงให้พี่ชายคนนี้ขึ้นไปตามค่ะ โดยการเสียชีวิตของเขาในครั้งนี้เนี่ยทุกคนแทบไม่เชื่อ เพราะ Dixon ไม่ได้มีสัญญาณอะไรเลย ที่จะต้องไปแขวนคอตัวเองแบบนั้นทำให้เกิดการถกเถียงกันแล้วก็เกิดข้อขัดแย้งมากมาย จนต้องมีการรื้อฟื้นคดี ทั้งที่เขาได้เสียชีวิตตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี 2019 ขึ้นมาตัดสินใหม่ Dixon แขวนคอในห้องนอนของตัวเองด้วยเหตุอะไร เขาอาจฆ่าตัวตายจริงๆ หรือนี่อาจจะเป็นการฆาตกรรมก็เป็นได้ และถ้าเป็นแบบนั้นจริงใครกันที่ฆ่าเขา เรามาฟังไปพร้อมกันกับ Bad Time Stories เลยค่ะ Dixon สแตรนค่ะ เด็กหนุ่มวัย 15 ปี ที่อาศัยอยู่บนถนนเบิร์นไซด์ในเมืองคาร์ดเวลล์ แลงคาเชียร์ เขาเป็นเด็กหนุ่มทั่วไปที่ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะคะ แต่จากการบอกเล่าของคนรอบข้างเนี่ยเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะร่าเริง เป็นที่รักแล้วก็ไม่เคยมีปัญหากับใครค่ะ เขามักจะทำให้คนอื่นหัวเราะได้ แล้วก็มีความสุขเสมอเมื่อมีเขาอยู่ใกล้ๆ ตัวเขาเองเนี่ยมีครอบครัวที่ดีตามอัตภาพนะคะหนุ่มน้อยได้ใช้ชีวิตปกติในทุกๆวัน นางวอลแม่ของเขาก็บอกว่า เขามักจะไปโรงเรียนแต่เช้าเสมอ แล้วก็ไม่เคยบ่นนะคะว่ามีปัญหาอะไรทั้งที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียน จนกระทั่งในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี 2019 ค่ะ พี่ชายของเขาอาร์ชีได้พบว่าเขาแขวนคอตายบนห้องนอน ในขณะที่ครอบครัวกำลังจะทานอาหารค่ำด้วยกัน และแม่ของเขาก็ได้เรียกเขาลงมา แต่ไม่ได้รับการตอบรับจึงให้อาร์ชีพี่ชายขึ้นไปดู และก็ได้พบว่าน้องชายของเขาได้แขวนคอในห้องนอน ที่พวกเขาได้ใช้พักผ่อนด้วยกันทุกคืน โดยก่อนหน้านั้นนะคะ อาร์ชีได้บอกว่าเขาและ Dixon เนี่ยก็ยังเล่นปาหมอนในห้องนอนก่อนเกิดเหตุด้วยกัน โดยที่ Dixon เองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร หรือมีอาการผิดปกติใดๆให้เห็นเลยนะคะ ทุกคนที่ได้ทราบข่าวเรื่องนี้ตกใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่เชื่อว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะทำร้ายตัวเองได้โดยทางฝ่ายชันสูตรนำศพไปชันสูตรก็ได้รับผลว่า เด็กหนุ่มเสียชีวิตจากการที่อวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานล้มเหลว สมองขาดออกซิเจนด้วยการผูกคอจริงค่ะ แต่แม่ของเขากลับคิดว่านี่อาจเป็นการทำร้ายร่างกาย หรืออาจจะเป็นอุบัติเหตุ โดยคนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือคนในบ้าน เพราะว่า Dixon เองไม่ได้มีสัญญาณบอกมาก่อนว่าเขาจะฆ่าตัวตายนั่นเองค่ะ การสอบสวนเรื่องนี้นะคะ เกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนปี 2019 ค่ะ โดยศาลเองเนี่ยก็ไม่ได้ตัดสินว่า Dixon ฆ่าตัวตายนะคะ เพราะไม่มีหลักฐานอะไร ที่จะแสดงให้เห็นว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะทำแบบนั้น ตามที่นางวอลแม่ของเขาได้ให้ข้อมูลเอาไว้ ซึ่งในขณะเดียวกันนั้นนะคะ ทางตำรวจเองก็ได้พยายามสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เพื่อปิดคดีโดยไม่ให้มีอะไรดูน่าเคลือบแคลงและสงสัยแบบนี้อีก จนกระทั่งใน 2 เดือนต่อมาค่ะ วันที่ 9 สิงหาคม ปี 2019 แซค พี่ชายของ Dixon อีกคนก็ได้พบข้อความใน Instagram แล้วก็ Facebook ของ Dixon ว่าเขามีความคิดที่จะฆ่าตัวตายจริงๆ โดยข้อความนี้นะคะ ได้อยู่ในโทรศัพท์ของ Dixon ซึ่งทางตำรวจเนี่ยได้ส่งคืนมาให้ หลังจากที่ได้ยึดไปเพื่อทำการหาหลักฐาน นางวอลผู้เป็นแม่นะคะ ได้กล่าวว่าเธอนั้นไม่ได้เห็นข้อความนี้เอง แต่เป็นแซคพี่ชายที่บอกว่าข้อความนี้ได้ถูกพบว่าเขียนโดย Dixon แล้วเขาก็เขียนทิ้งไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2018 ค่ะ เขาเขียนเอาไว้จนกระทั่งถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ปี 2019 ซึ่งเป็น 3 วันก่อนเกิดเหตุที่เขาจะแขวนคอ สิ่งที่พบนี้ทำให้เกิดความแน่ชัดว่าหนุ่มน้อย Dixon ต้องการฆ่าตัวตายจริงๆ โดยหลักฐานชิ้นสำคัญนี้จากแซคพี่ชายนะคะ ก็ทำให้เกิดการตัดสินใหม่ค่ะโดยฝ่ายชันสูตรเองก็กล่าวว่าพวกเขายอมรับว่าในครั้งแรกที่สอบสวนเนี่ยพวกเขาไม่แน่ใจจริงๆนะคะ ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้ Dixon เสียชีวิต จนกระทั่งพวกเขาได้เห็นข้อความของ Dixon จากแซคพี่ชายของเขาเอง ซึ่งจากหลักฐานสำคัญนี้ของแซคพี่ชายนะคะ ก็ทำให้เกิดการตัดสินขึ้นมาใหม่ค่ะโดยฝ่ายชันสูตรก็กล่าวว่า พวกเขายอมรับว่าในครั้งแรกที่สอบสวนเนี่ย พวกเขาไม่แน่ใจจริงๆค่ะ ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้ Dixon เสียชีวิต จนกระทั่งพวกเขาเองก็ได้เห็นข้อความของ Dixon จากแซคพี่ชาย โดยในเรื่องนี้นะคะ นางวอลก็ยังตั้งข้อสงสัยว่า แล้วทำไมตำรวจฝ่ายพิสูจน์หลักฐานเนี่ยถึงไม่เห็นข้อความเหล่านี้เมื่อนำโทรศัพท์ของ Dixon ไปตรวจสอบตั้งแต่ตอนแรก ทางตำรวจก็ตอบว่าจริงๆแล้วนะคะ ตำรวจที่ได้รับทำคดีนี้เนี่ยได้เกษียณอายุไปแล้ว และคนที่เข้ามารับทำใหม่ แม้จะมีซอฟต์แวร์ที่สามารถค้นข้อมูลได้ แต่พวกเขาก็อาจจะมีความระมัดระวังมากจนเกินไป เพราะเกรงว่าจะทำให้เกิดความเสียหายแก่รูปคดี เลยเป็นเหตุทำให้พลาดหลักฐานในเรื่องของข้อความ ที่แสดงถึงความต้องการในการฆ่าตัวตายของเด็กหนุ่มตรงนี้ไป แม้นางวอลนะคะจะรู้สึกว่าสิ่งที่ตำรวจตอบมาจะดูไม่สมเหตุสมผลเลย แต่นางเองก็ยอมรับในผลตัดสินค่ะ เพราะคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า Dixon อาจมีเรื่องไม่สบายใจบางอย่าง ที่เธอเองอาจจะพลาดไปแล้วก็ไม่ทราบมาก่อน จนทำให้เขาตัดสินใจแบบนี้ ยังไงก็ตามนะคะ ในฐานะคนเป็นแม่ เธอก็เตือนให้เด็กวัยรุ่นทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพจิตให้ดี ถ้าหากว่ามีปัญหาที่ว่าคุยกับครอบครัวไม่ได้ ก็ควรมองหาองค์กรหรือเพื่อน ที่จะช่วยรับฟังเมื่อเกิดปัญหา จะได้คลายความกังวล แล้วก็อาจจะพบหนทาง ที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น โดยไม่ต้องทุกข์ใจจนถึงขั้นคิดสั้นแบบนี้ค่ะ ซึ่งพวกเราเองนะคะ ชาว Bad Time Stories ก็เห็นด้วยกับนางวอลแม่ของ Dixon ค่ะ ยิ่งในยุคนี้นะคะ ที่เด็กๆหลายคนโดนกดดันจากหลายด้าน อีกทั้งความอดทนรวมถึงความพยายามในการแก้ปัญหาเนี่ยก็อาจจะมีน้อยลง แม้ว่าจะไม่ได้มีประวัติด่างพร้อยให้คิดฆ่าตัวตาย ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ที่แม้จะมีเรื่องเล็กน้อยที่ไม่สามารถบอกใครได้ แล้วก็เก็บเอาไว้ในใจ จนวันหนึ่งอาจจะเป็นเหตุทำให้หลายคนมีความคิดชั่ววูบในเรื่องนี้ฆ่าตัวตายเพื่อที่จะให้พ้นทุกข์ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพใจกาย รวมถึงใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ด้วยความปรารถนาดีจากพวกเราค่ะชาว Bad Time Stories แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ